เดี๋ยวนะโอ๊ตโอ๊ตเมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวหรอ
ห้า
สี่
สาม สอง หนึ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฉันฉันมีเบอร์คนนี้จะเลือกเป็นกางเกงหรือเสื้อ ก็ได้นะ
อันนี้ก็ไม่เรียกว่า นัดเพิ่นดีๆก่อน สามสองหนึ่ง action นะเอาโยกตัวแห้งๆเด้อมันสิได้มีแบบ movement เข้าใจป่ะ
วันนี้เทศกาลปีใหม่ฉันจะเอาน้องๆฝึกงานมาเซอร์ไพรส์ปกติเนี่ยเราไปถ่ายงานที่ไหนเราก็จะแห่ขโยงโคงเคงกันไปแต่วันนี้ฉันจะเอานางมาช้อปปิ้งแล้วก็จะมอบของขวัญให้นางเป็นกล่องสุ่มแล้วโลตัสล่าสุดเขาก็ in trend มากเลยเธอ
เลิศเนาะ
เขาจัดกิจกรรมกล่องสุ่มทั้งหมดสิบเจ็ดร้านค้าที่เข้าร่วมรายการป๊าด
กลัวปะคะคือเราจะเอาเด็กมาแล้วเราจะแจกของขวัญนาง
ไม่เราจะไม่ได้แจกจ้ะเอามาเล่นเกมเพื่อชิงกึ๋นชิงรางวัลและชิงว่าการที่จะได้เป็นเด็กเด็กฝึกงานของบริษัทหยาดพิรุณเนี่ยจะต้องมีความ create
มันต้องมีด่านทดสอบ
มันจะต้องมีด่านทดสอบจริงๆแล้วเขาเข้าร่วมทั้งหมดสิบเจ็ดร้านค้าใช่ไหมแต่แม่เลือกมาห้าร้านวันนี้
โอเค
เค เอฟ ซี Dairy Queen Banana Skechers และ Bralette
อยากรู้ว่าแต่ละสาขาเนี่ยมีร้านไหนเขาร่วมบ้างต้องทำยังไง
เอามันจะไปยากอะไรโลคอนสังเกตดีมันอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ
มันอยู่ใส
มันอยู่ตรงนี้มั้งหรือว่าตรงนั้นกระกระมังหรือว่าตรงนู่นนี่ค่ะคุณโลคอนถ้าคุณสังเกตนะคะว่ามีกล่องสุ่มตรงนี้ที่ไหนมันจะมี คิว อาร์ code ด้านบนอย่างนี้
นี่
อุ้ยตื่นเต้นนะโลคอน
นี่มานี่เรียบร้อยเลยว้าวอยากอยากเอาตรงนี้
สมมติเธอจะเข้าไปดูซิอ่ะ เค เอฟ ซี เขามีโปรอะไรบ้างจ๊ะ
เรา my god
หรือใครที่ยังเดินทางมาไม่ถึงโลตัสก็รู้สึกว่าอยากจะกดดูจากที่บ้านเลยก็ add ไลน์ไปที่ at Lotus Rewards
อ๋อแค่นั้นเลย
แค่นั้นเลยก็จะได้ข้อมูลตามนี้ฉันว่าเด็กๆตอนนี้พร้อมละ
หล่อนนัดนางไว้ตรงนู้นใช่ไหมนะเดินมาขยง
ที่ เค เอฟ ซี เธอพร้อมไหม
ฉันคิดว่าฉันพร้อม
ลุย
รุยกับรุย
ปิ่นค่ะสวยไม่ซ้ำจำแอปไม่ได้
โอ๊ตครับคนดีเคยเป็นแล้วตอนนี้เป็นคนขี้เหล้าครับ
แนนค่ะถึงไม่ใช่ซานต้าแต่วันที่ยี่สิบห้าไปหาได้นะ
เมย์ค่ะคนดีเคยเป็นแล้วตอนนี้เป็นคนโสดค่ะ
ไนท์ค่ะไม่ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำค่ะ
และกล่องสุ่มกล่องแรกค่ะคุณมาจากร้าน เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี
มูลค่ากล่องสุ่มนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทค่ะ
แต่ว่าราคาข้างในคุณ
ยังไงคะ
มั่นใจว่าเกินหนึ่งร้อยหกสิบเก้าแน่นอน
นั่นก็คือมูลค่ามาระขึ้นมูลค่าสองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทค่ะ
น้องเห็นไก่อยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะเราจะให้น้องๆแข่งกินไก่โดยไม่ใช้มือ
งั้นต้องใช้ช้อน
ไม่ใช้
ช้อน
หมายถึงว่าหมายถึงว่าให้น้องเอามือพาดข้างหลังก็กินไก่
เอาดีๆ
ภายในเวลาสิบวิกระเทย
โอเคสิบวิกระเทยพร้อมไหมอ่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะเก้า นับนี้เลย
แปด
เจ็ด
หก
ห้า
สี่
สาม สอง หนึ่งศูนย์ อันนี้ของน้องโอ๊ตใช่ไหมคะของน้องโอ๊ตของน้อง
เต็มปาก
ของน้องไนท์
น้องเมย์
น้องฟิน
เออ
น้องแนน
น้องแน น
และผู้ชนะนะคะก็คือคนที่กินไก่เหลือเยอะที่สุดค่ะใครใครเหลือเยอะสุด
นี่ค่ะโอ้โหอันนี้อีกอีกนิดนึงคือคือเน้นกินกระดูกข้างใน
ไม่เอาดีๆอันนี้สูสีนะใครเหลือเยอะสุดเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วบันนี่ยาพิรุณปุรุน
ให้โลคอนตัดสิน
เอาฝามาเอาฝามา
เอาฝา
เอาฝาปิดมาสามอันเอามา
ไม่ไม่นี่เลยอ่ะครอบให้ครอบให้
แล้วเธอก็ต้องงี้เสร็จทำแต่ได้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 กล่องไหนชนะ
เอาตาฉันเหรอตอนนี้
เธอเป็นคนเลือก
ฉันเอากล่อง
ทำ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 
ฉันให้กล่องนี้
และกล่องนี้เป็นของ
ของใครอ่ะ
ของเมย์
น้องเมย์ โอเคกล่องสุ่ม เค เอฟ ซี นะคะคุณมูลค่าหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทค่ะคุณแต่มูลค่าของนี้คือคุณค่ะคุณนะคะค่ะคุณในนี้มีทั้งไก่ทอด hot and spicy ว้าวมีทั้งนักเก็ตมีทั้งไก่วิงแซ่บมีทั้งเฟรนช์ฟรายและไม่พอมีเฉพาะ เค เอฟ ซี สาขาในโรตัสเท่านั้น
และผู้ที่ชนะของเราก็คือ
น้องเมย์ค่ะไอพวกเด็กฝึกงานมันชอบวางแผนไอพวกเด็กพวกนี้มันจะค้มล้นมันจะค้มล้นคืออะไร
เขาต้องจัดการด้วยการปิดบริษัทก่อน
กูถึงขั้นต้องปิดบริษัทเลยเหรอ
เป็นการจัดการมัน
ฮะ
ไม่ได้มาฝึกงานเอาวิชา
เอาอะไร
มาฝึกเป็นอินฟลูเอนเซอร์
อุ้ยนางมาพบรักในที่ฝึกงานค่ะแฟนนางอยู่ในนี้ถ่ายลองลองถ่ายถ่ายไปเผื่อเจอ
เอ้
ยและเกมที่สองของเรานะคะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน
เดลิควีน
เมื่อกี้
ยังไง
กินไก่วิงแซ่บกันมาแล้ว
มันเผ็ดมันสุดสาสุดสา
ก็เลยจะต้องพามาตบไอติมกันซะหน่อยบอกเลยว่าสั่งไม้ห้ารสเอาพวกหล่อนหยิบเองหยิบเลยหยิบเลยเราจะนับหนึ่งถึงสิบเหมือนเดิมแต่รอบนี้ขอคนกินเร็วอ่าพร้อมไหมอ่ะพร้อมแล้วห้าสี่สามยังยังยังบอกว่านับสิบไงโอ๊ตสามสองหนึ่งเริ่มค่ะเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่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 ห้าฮะ
ยิงหน่อยจะมากเลยยิง
สามสองหนึ่งศูนย์
หมดเวลา
เดี๋ยวนะโอ๊ตโอ๊ตเมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวหรอเยแนนเยไนนี่ผู้ชนะผู้ชนะเกมแรกผู้ชนะเกมแรกเยปิ่นอ่ะใครกินเหลือน้อยสุดโอ๊ต
กินเหลือเยอะสุด
ใครเหลือเยอะสุด เอาเฉลยมาค่ะ และผู้ที่ชนะนะคะ คือคนที่ได้รสชาติ ชาเขียวถั่วแดงค่ะ
เดี๋ยวให้นางแข่งกินทำไม
อ้าวก็นางบอกนางเผ็ดอะ
แค่นั้น
ใครได้รสชาติชาเขียวถั่วแดง น้องไนท์ค่ะกล่องสุ่มจากเดลิควีนราคา เก้าสิบเก้า บาท แต่ของในกล่องมีมูลค่าสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทค่ะ
My God จะมีแค่ในสาขาที่อยู่ในโลตัสเท่านั้นนะคะ
โอ้ my god นี่คุณอันนี้คือเซต A กับเซต B นะ เขาจะคละคละกันอยู่แล้วก็เวลาคุณมานะคุณบอกว่าเอาเซต A ค่ะ หรือเซต B แล้วคุณก็มาเปิดสุ่ม เก๋ๆกันไปมาก เกมต่อไปของเรา เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง งั้นเริ่มเลยไปมหกรรมกล่องสุ่มสุดเซอร์ไพรส์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
แตกตึงแตกตึงแตกตึงตาแรกแตกตึงแตกตึงแตกตึงตาแรกแตกตึงแตกตึงแตกตึงตาแรกแตกตึงตาแรกแตกแตกตึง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 ตาแรกแตกตึง
ตึงแตกตึงละลง
แตกตึงแตกตึง
เฮ้
แตกตึงแตกแตกตึงแตกแตกตึงแตกตึงแตกตึงแตกแตกพอแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ต่อไป
มูลค่าของเรามันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ
แน่นอนเพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ
บานาน่าค่ะ กล่องนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ และของเนี่ยสินค้าในกล่องเนี่ยมูลค่าสูงถึง สองพันแปดร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ
คือมันแบบมันมันคือสองเท่าอ่ะ
และมันคืออุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่พวกเราเนี่ยใช้กันอยู่แล้วทุกวัน
แล้วไม่แล้วมันเหมาะอะไรรู้ไหมเหมาะกับการซื้อไปเป็นของขวัญปีใหม่เพราะคนซื้อก็ไม่รู้คนคนจะได้ก็ไม่รู้
ด้วยความที่บานาน่าเนี่ยเขาจำหน่ายอุปกรณ์ไอทีเก๋ๆเราก็เลย
จะให้น้องแข่งกินกล้วย
ไม่ใช่ จะให้กล้วยกินเรา จะให้ไข่กินกล้วย ให้น้องๆโทรเข้าเบอร์แม่ แล้วเบอร์ของใครโชว์ขึ้นมาเป็นเบอร์แรก รับรางวัลกล่องสุ่มจากบานาน่าไปเลย พร้อมสามอุ้ยตื่นเต้นนะ อุ้ย
โอ้ยพอแล้วฉันก็ตื่นเต้นนี่
โอเคสามสองหนึ่งกดค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยฉันฉันมีเบอร์คนนี้ ฉันมีเบอร์คนนี้
และ
ฉันมีเบอร์คนนี้
โอเค
ฮัลโหลไอบอ อยู่ใส่นี่ จ้าฮะว้าย อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่าคุณพี่ได้เหรอคะ
ไม่ใช่
เอาไม่น้องปินได้ไปค่ะ เลือกเลย
แล้วมันสนุกที่ว่าแต่ละกล่องไม่เหมือนกันเลยจริงๆ
แต่ละกล่องไม่เหมือนกันด้วยแม่
แม้แต่พนักงานอ่ะก็ไม่รู้ว่าข้างในคืออะไร
อุ้ยตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นนะ
น้องได้ไม่ใช่
เอาเหรอเอาเหรอ
โอ้ my god หอ
หูฟังบลูทูธแล้วหนึ่งอะแดปเตอร์แล้วหนึ่งปลั๊กพ่วงแล้วหนึ่งกล่องโฟมแถมมา
ไม่เอาไว้เอารองเอารองเฉยๆเอารอง
และอันนี้คือ wireless charging mouse pad
หอ
คืออะไรอ่ะ
โอ้ย
และทั้งหมดนี้นะคะ มอบให้กับน้องปิ่นค่ะ นี่ฉันจะบอกว่าเราเราก็เดินกันมาสักพักแล้วนะ
ยังไง ทำไม
มันก็เริ่มจะปวดเท้าแล้วเด้
ทำไม
ฉันก็อยากจะมีรองเท้านุ่มๆกับเขาอ่ะ เฮ้ย
ไม่เล่น เราอยู่กันที่
ช็อปรองเท้า Skechers
แค่เห็นราคาโปรโมชั่นคือฉันว้าวแล้ว เพราะว่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่มูลค่าคือ
โอ้
สองพันเก้าร้อยแปดสิบ
นี่คือกล่องสุ่มสุดเซอร์ไพรส์ของ Skechers นะคะ และในกล่องคุณจะได้รองเท้าอย่างนี้เลย เขาการันตีว่า หนึ่ง เราต้องได้รองเท้าหนึ่งคู่ สอง ขวดน้ำจาก Skechers ได้แน่นอนค่ะ แต่รองเท้าเนี่ยก็มารุ้นเองว่าจะได้รุ่นอะไร
ถ้าสมมติว่าเปิดออกมาแล้วไซส์ใส่ไม่ได้เปลี่ยนไซส์ได้
เดี๋ยวแม่จะซื้อรองเท้าให้คนละหนึ่งคู่
เออ
ให้หนูไปหยิบคู่ไหนก็ได้ที่หนูอยากได้ที่สุดมาก่อนหนึ่งข้าง
เออ
แค่นี้ก่อนรอบนี้ พร้อมแล้วเริ่มเลย
ไปเลย
ก่อนหมุนก่อนเริ่มก่อนเลือกก่อนวุ่นวายวุ่นวายวุ่นวายฉันเอาคู่ไหนวุ่นวายมามาที่เดียวกันลูกที่เดียวกันมาอยู่ที่เดียวกันที่เดียวกัน
เออ
โซนเดียวกันหยิบปิ่นมาโซนเดียวกัน
เออพี่ตากล้องคะเอาเสียงนี้เลยนะคะ
อย่าแย่งกันลูกอย่าแย่งกัน
เป็นการแย่งที่ปลอมแล้วก็เป็นการเลือกที่ดูไม่เรียวเท่าไหร่
กติกาของเราคือจะให้น้องๆเนี่ยแกะเชือกรองเท้า
โอ้
my god
ให้เร็วให้เร็ว
พร้อมนะ อ่ะสามสองหนึ่งเริ่มเลยกันไปไปไปลูกใครใครได้แล้วใครชนะใครน้องโอ๊ตเสร็จแล้วค่ะแกะต่อแกะต่อคนที่สองคือใครแกะต่อเสร็จแล้วนะคะและคนที่แกะเร็วที่สุดนั่นก็คือน้องโอ๊ตค่ะแต่คนที่ชนะล่ะสิคะคุณ
ยังไง
ไม่ใช่คนที่แกะเร็วที่สุดค่ะ
โดนแกล้งอีกแล้ว
เอ้าทำไมอ่ะ
คนที่จะชนะคือคนที่เชือกรองเท้ายาวที่สุดค่ะเอามาเนี่ยเอามาเนี่ย
เหมือนอุ้ยเหมือนอันนี้เลยอ่ะเจ้าสาวอ่ะ
เออ
หนึ่งสองสามวางดำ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 
ของใครอันนี้
น้องแนนชนะไปค่ะ
ไม่แล้วแข่งแกะออกมาทำไม
คือน้องแนนได้รับนะคะ รางวัลเป็นกล่องสุ่มจาก Skechers นะคะ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ และนี่คือเกมสุดท้ายแล้วค่ะ ใครยังไม่ได้รางวัล อ่ะยายโอ๊ตยังไม่ได้รางวัลใช่ไหม ซึ่งช็อปสุดท้ายของคุณชื่อว่า Rowlet เป็นแบรนด์เสื้อผ้าผู้หญิงค่ะ
ใส่ได้เขาที่เขานิยมยูนิเซ็กไงเย่
นี่ กล่องสุ่มของราเล็ตค่ะคุณค่ะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ซึ่งมูลค่าข้างใน
ค่ะ
มูลค่าข้างในคือ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท
ว้าวกติกาของเราคือให้เด็กๆไปหยิบเสื้อหรือกระโปรงหรือกางเกง หรือว่าเป็นฮารุกาฮารุกา
ในราวที่ราคา สามร้อย กับ สามร้อย
เก้าสิบ
บาท
ถ้าพร้อมแล้วลุย อันนี้ก็จะเป็นราวสามร้อยเก้าสิบนะคะ หยิบได้นะคะแม่กางเกงสวยมาก เราใบ้ให้น้องได้ไหม
ใบ้ว่า
จะเลือกเป็นกางเกงหรือเสื้อก็ได้นะ
อันนี้ก็ไม่เรียกใบ้
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาค่ะ
ตื่นเต้นมาก
จะบอกว่าผู้ที่ชนะนะคะ ก็คือคนที่หยิบเสื้อผ้าที่มีสีเขียวค่ะ
อันนี้ก็เขียวอันนี้ก็เขียว
ฉะนั้นน้องโอ๊ตกับน้องปิ่นต้องเป่ายิงฉุบกันหันหลังเลยสองคนเอาหลังชนกันยาม
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ได้ไหมอันนี้คือถือได้ยังน้องโอ๊ตค่ะและนี่ก็คือถุงที่น้องโอ๊ตเลือกนะคะ
โอ้ my god
พร้อมไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็นชุดเหรอแม่
ราคาสามร้อยบาทนะคะตัวเนี้ยโอ้ my god ก็วันไหนแต่งหญิงก็เอาใส่ แต่คนนี้เขาชอบแต่งหญิงเอออ่ะยินดีด้วยนะคะ
เย้
เอามาอวดกันซิใครได้อะไรบ้างอ่ะก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่พี่หยาดพาน้องๆแบบมาช้อปปิ้งแล้วก็ให้เป็นรางวัลก็ให้เป็นเทศกาลแห่งความสุขกันไปนะคะเทศกาลปีใหม่แบบนี้ก็อย่าลืมมาช้อปปิ้งกันนะคะ กล่องสุ่มที่โลตัสเพราะว่าเข้าร่วมรายการทั้งหมด สิบเจ็ด ล้านค่ะ
ยัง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 แต่พนักงานแล้วแล้วแฟนคลับของหยาดพิรุณล่ะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มีแจกแฟนคลับด้วยเหรอ
เฮ้ย
จริงเนี่ยคนนี้ได้อะไรนะกล่องบานาน่าคนนี้ได้อะไรนะ
อ่า
แฟนคลับของเราก็ต้องได้เหมือนกันจ้ะ
ว้าว
เพียงแค่คุณดูคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะชมจาก Facebook หรือว่า YouTube ก็ได้นะคะ แชร์ไปที่ Facebook ของคุณตั้งเป็นสาธารณะนะคะ Hashtag Hashtag นะคะกล่องสุ่มสุดเซอร์ไพรส์ Hashtag สอง Lotus แค่นี้เลย
เอ่อมีสอง Hashtag
เดี๋ยวทางแอดมินเราจะไปกดสุ่มแล้วก็แจกสองรางวัลนะคะ จะเป็นรองเท้าจากแบรนด์ Skechers แล้วก็อุปกรณ์ไอทีจาก Banana ค่ะ
เลิศเทศกาลแห่งความสุขเทศกาลแห่งรางวัล
มันคือความสุขมากมันคือความสุขนะคะ แต่ใครที่จะมาช้อปปิ้งกล่องสุ่มที่โลตัสนะคะ สามารถมาช้อปปิ้งได้ถึงวันที่ ห้า มกราคมจ้าวันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เย้
ทาราดาดาดาทาราดาดาดาทาราดาดาว้าวป๊าดว้าวสาวว้าวเอาใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกันลูกใกล้ๆกันโชว์คล้องแขนคล้องแขนกันนิดนึงคล้องแขนกันหน่อยคล้องแขนสานสัมพันธ์กันคล้องแขนโยน
ไม่เอาแล้วแม่ไม่คล้องแล้ว
โอ้